อ่าสวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้นะครับเสียงดังจังวะ <laughs> ก็จะมาคุยเรื่องการแบบเปิดเหมืองนะครับเนาะแล้วก็เหมืองหนึ่งเวลาอัพให้เต็มเนี่ยนะครับมัน ใช้ตังค์เท่าไหร่เนาะนะฮะอ่าไอเหมืองนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะเวลาเราเอ่อจะไป craft เนี่ยนะครับนะเราต้องใช้แร่นะครับสามชนิดก็จะมีไอตัวสีทองเป็นกำมะถันนะครับปลอแล้วก็เกลือนะครับมีสามอันนะครับซึ่งเวลาเราได้เนี่ยการเปิดเหมืองเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้สองอย่างคือหนึ่งคือเปิดโดยจำนวนนะครับมันก็จะมาตาม map นะแล้วยิ่งเคลียร์ด่านได้มากก็จะเปิดได้มากถูกไหมครับอย่างล่าสุด map เก้ามามันก็จะเปิดตัวของไอตัวปลอดได้มากขึ้นนะครับอีกหนึ่งเหมืองนะนะครับแล้วมันก็จะไปไปทบกันว่าแต่ละอันในเลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าต่อชั่วโมงเนี่ยเราผลิตได้กี่กี่แร่นะครับนะอย่างซึ่งตอนนี้ตัวของเอ่อผมเต็มหมดทุกอย่างนะครับก็กำมะถันกับปลอดได้สี่สิบแปดแต่ว่าไอ้เกลือเนี่ยนะครับเรา มันมีเหมืองน้อยกว่าหนึ่งเหมืองนะครับต้องมันต้องรอ map สิบมามันถึงจะเปิดเกลือได้อีกอันก็จะเป็นสี่สิบแปดเท่ากันหมดนะฮะ ซึ่งนะครับ เอ่อการเปิดเหมืองนะครับนะการเปิดเหมืองสำคัญไหมผมบอกเลยว่าถ้าใครมีมงกุฎแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมว่าแนะนำให้คุณเปิดเหมืองเพิ่มนะครับการเปิดเหมืองเนี่ยจะมีส่วนที่เราตีผ่านตาม map นะครับถ้าเราเคลียร์บอสได้มันก็จะได้แบบก็จะได้ตัวของเอ่อไอ เหมืองเพิ่มใช่ไหมครับนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเหมืองพิเศษอยู่สามอันอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับจะได้จากการใช้มงกุฎนะครับในการเปิดนะครับใช้มงกุฎในการเปิดเนาะซึ่ง ตัวของมงกุฎนะครับ มาซื้อตรงนี้นะครับ My Development ตรงนี้นะครับนะหนึ่งร้อยมงกุฎก็ได้หนึ่งเหมืองนะครับถามว่าแพงไหมบอกเลยว่าแพงนะครับ แต่ถามว่าควรเปิดไหมนะครับมันเป็นระยะยาวอะครับคือเปิดแล้วอะมันก็ช่วยทำให้ผลิตได้แบบตลอดเวลานะคือยิ่งเปิดเร็ว สมมุติเราเปิดสามเดือนที่แล้วสามเดือนที่ผ่านมาเราก็ได้เหมืองใช้ฟรีๆเข้าใจปะเพิ่มอีกสามเหมืองแล้วมันได้ที่เก็บเพิ่มเลยนะครับไอ้ที่เก็บแบบเนี้ย นะครับที่เก็บเพิ่มก็คือเนี่ยเห็นไหมสองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบเนี่ยที่มันอยู่ตรงเลขเครื่องหมายบวกเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องเข้ามาในเกมเพื่อแบบเปิดบ่อยแต่บางคนอ่ะอย่างผมเนี่ยเข้ามาในเกมบ่อยอยู่แล้วแต่ว่า มันก็ต้องนอนปะวะเออเราก็ต้องนอนใช่ไหมดังนั้นเวลาเรานอนเนี่ยนะครับนะมันก็ ถ้าเรามีจำนวนแบบที่มันเก็บสะสมเยอะนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเออสามารถที่จะ สามารถที่จะนอนตายตาหลับนะครับแล้วก็ตื่นมาไม่ต้องรีบตื่นนะครับเพราะว่าเหมืองมันยังแบบไม่เต็ม capacity ในการรับของมันนะครับ นะซึ่งนะครับ เปิดเหมืองเยอะแล้วดียังไงนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือคุณจะได้อาวุธ regen เร็วขึ้นอ่ะผมพูดเลยนะเพราะว่าการใส่แร่นะครับอย่างตอนนี้ผมใส่สูงสุดได้สองร้อย เจ็ดสิบนะครับ แล้วผมอันนี้ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่าเวลาจะ craft อ่ะ ให้ใส่เต็มแล้วจะได้ gen เยอะกว่าอย่างน้อยคุณก็ไม่ได้แบบระดับธรรมดาคุณก็ได้ระดับระดับแบบ rare อะไรแบบนี้นะครับ ได้เยอะกว่าจริงๆนะครับพูดเลยผมบอกเลยว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งเต็มนะครับซึ่งกว่ามันจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยคุณก็ต้องใส่เต็มมามาตลอดนะครับมันก็จะเจอมันก็จะเห็นว่า material limit เราเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมผมเลเวลยี่สิบสองแหละนะครับดังนั้นยิ่งเราเปิดเมืองเยอะมันก็จะได้เยอะนะครับทำให้เราสามารถ craft อุปกรณ์ gen กับ rare ได้เยอะขึ้นนะครับคือยังผมมาเต็มมานานมากแล้วเข้าใจไหมเศษผม กระจายเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่เต็มหมดแล้วนะครับยกอ่ะมาเจตี้ก็เต็ม นะครับไนท์ฟอร์นี่เต็มหมดแล้วไนท์ฟอร์ไออาวุธแรทั้งหมดผมเต็มหมดแล้วเนี่ยเศษเหลือเต็มเลยเนี่ยเพียบเลยเนี่ยแต่ว่าก็ไม่รู้ไปทำอะไรปืนเนี่ยแม่งเหลือแปดเห็นปะ แล้วมันจะเหลือๆเลยครับเนาะอย่างไอไอการแลกแร่เนี่ยผมบอกเลยนะถ้าถ้าไม่รีบจริงๆนะ ซึ่งทำไมเราต้องรีบวะ เนี่ยไม่ต้องไปแลกหรอกอยู่มันก็ได้เลยครับแล้วเมื่อไหร่ที่อุปกรณ์คุณเต็ม เอ็น หก นะครับมันจะมาถี่เลยจริงๆกวนตีนมากบอกเลย เนี่ยพอเกาะลอยผมเต็ม เอ็น หก นะแม่งมาอีก <laughs> ปกติไม่มาเลยครับไม่มาเลยนะครับประมาณนั้นแหละเนาะ ดังนั้นนะครับ อ่าเรามาดูนั้นทีนี้ต่อไปเรามาดูกันว่าการเปิดนะครับ แร่ เปิดไม่ใช่ดิการอัพเหมืองนะครับหนึ่งเหมืองใช้เงินเท่าไหร่นะครับเรามาดูกัน ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แป๊บนึงนะทุกคนแชร์วิดีโอไฟล์ ปุ๊บอ่าเรามาดูกัน นะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนเลเวลยี่สิบมั้ง อ่าดูกันนะครับ อ่ะมาดูกันนี่เต็มแล้วนะครับนะก็ ตอนแรกเนี่ยนะครับไม่รู้ดูทันไหมนะครับตอนแรกเนี่ยเรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสองล้าน แปดแสนเก้าหนึ่งใช่ป่ะ นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสอง แปดเอ่อแปดเก้าหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่า พอสุดท้ายแล้วเราเหลือประมาณเท่าไหร่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใช่ป่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับก็ ก็ไม่เยอะนะ ก็ใช้เงินประมาณ สามล้านมั้ย อืม สามล้านนิดๆครับใช้เงินสามสามล้านกว่าๆนะครับเต็มหนึ่งเมืองนะครับคุณก็คำนวณไปแล้วกันว่า <laughs> ว่ามีกี่อัน นะครับว่ามีกี่อันเนาะ นะว่ามีกี่อันนะครับก็ใช้เงินประมาณนั้นแหละดังนั้นคนจะเปิดจะเปิดไอเนี่ยจะเปิดแร่เนี่ย ก็ถ้าดีก็มีเงินอัพก็ดีครับสามล้านแต่ว่าช่วงนี้อาจจะใช้เยอะหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันต้องอัพ ที แปด เยอะนะครับ ที แปด อาวุธใช้ ประมาณล้านสามมั้ง อาวุธเจ็ดล้านสามไอ้พวกแหวนกับเกาะเนี่ยประมาณ ค่าสุดท้ายมันเจ็ดแสนนะ ก็อาจจะประมาณล้านหนึ่งมั้งไม่รู้ประมาณนั้นแหละนะครับมันใช้เงินเยอะนะครับก็เราดูเอาแล้วกันแต่ว่าผมยืนยันเลยว่าการเปิดเหมืองนี่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเยอะนะครับแล้วพอมันยังมีกิจกรรมแคปเพนโดล่าเห็นปะแล้วมัน boost boost อีก boost เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมปกติมันจะสี่แปดบวกสี่แปดใช่ไหมมันสี่แปดบวกเจ็ดสองเนี่ยเห็นปะมันก็ทำให้แร่มันแบบ นี่ผมหกหมื่นแล้วนะเนี่ย การดองหนึ่งคือผมหกหมื่นเลยเพราะหนึ่งผมดองแร่สองผมซื้อไอ้แพ็คพันหกนะครับใครจะถึงแปดหมื่นง่ายๆก็ซื้อแพ็คพันหกได้แน่นอนแปดหมื่นนะครับแต่ว่าผมคงไม่เลือกเคียวสายฟ้าเพราะว่าได้มาสามอันแล้ว น่าจะเลือกไอ้ตัวสร้อยครับ เอาไว้กิววอลส่วนเพกาซัสเนี่ย ผมไม่รู้ผมจะได้ใช้บ่อยเปล่าเพราะว่าถ้าต่อให้เอาเคียวสายฟ้าไปบุกอ่ะผมก็ใช้ปืนสายฟ้าอยู่ดี แล้วก็มันก็ เอ หก แล้วด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพเหมืองก็ลองไปดูกันนะครับแล้วตอนนี้ก็ผมต้องเปิดเพจนะครับเพราะว่าตอนนี้ YouTube ช่อง YouTube บินอยู่นะครับเพราะว่าชื่อแม่งไปเหมือนช่องแบบที่เป็นเว็บพนันนะไปแล้วกูก็บิน ก็ไม่รู้ได้คืนหรือเปล่าคิดว่าได้คืนนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามในเพจกันด้วยกันนะจ๊ะทุกคนนะครับนะจะได้แบบว่าเผื่อแบบหาคลิปไม่เจอนะครับคลิปไปไหนทำไมบินไปอะไรแบบนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ